ลูกศิษย์ปู่ ช่วงนี้อากาศจะเปลี่ยนแปลงหน่อยนะ ก็ระวังสุขภาพกันด้วย พรุ่งนี้ใครคิดจะซื้อลอตเตอรี่หรือเสี่ยงโชค ก็ค่อยๆ คิด ค่อยๆ ดูให้ดีนะ ถ้าเอ็งมีดวงมีโชคทางนี้ ซื้ออะไรก็ถูกนะลูกศิษย์ปู่ แต่ปู่ก็อยากให้พวกเอ็งอย่าเล่นมากนะ พอมันไม่ถูกแล้ว มันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน ครอบครัวเดือดร้อน ตัวเองก็เดือดร้อน ค่อยๆ เล่น ค่อยๆ คิดนะ คนที่ไม่มีโชคทำอะไรก็ไม่ค่อยขึ้น อย่าไปซื้อเลย เชื่อปู่ มันเสียดายตังค์นะ พรุ่งนี้ใครคิดว่าจะมีดวง ซื้อลอตเตอรี่อะไรก็เคยถูกมาก่อน ก็ขอให้พรุ่งนี้มีโชค มีบุญวาสนากันทุกคนนะ ก่อนปีใหม่ อีกไม่กี่เดือนก็ขอให้พวกมึงมีโชค มีลาภ มีบุญวาสนานะ จับเงินหมื่น ได้เงินแสน ได้เงินล้าน กิจการเติบโต คิดดีทำดี ทำอะไรก็ขอให้รุ่งเรืองนะ ชีวิตการงานขอให้ดีขึ้น ปู่ไม่ค่อยจะมีอะไรพูดก็มาเตือนสติให้พวกมึงจะเล่นอะไรก็คิดให้ดีนะ คิดให้รอบคอบนะ ลูกศิษย์ปู่